เมื่อน้ำอายท้อได้บ่เกียง
สักครู่นะ เดี๋ยวดูความพร้อม
ทางตำรวจทหารหรือฝ่ายปกครองนะครับรวมทั้งทีมที่เกี่ยวข้องนะครับได้ผนึกกำลังกันตามนโยบายของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการที่จะขับเคลื่อนสกัดกั้นตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็มีการพูดคุยการประชุมปรึกษาหารือกันอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งกระบวนการในการดำเนินการทางด้านการข่าวนะครับแล้วก็จากที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจับกุมได้หลายกรณีด้วยกันนะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็น